สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็นรถ ISUZU D-MAX นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ เข้ามาติดตั้งนะครับ Smart Gauge OBD รุ่น P1 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเกจรุ่นใหม่ที่ทางร้าน OBD SHOP เพิ่งนำเข้ามานะครับ เป็นรุ่นนี้เลยนะครับ P หนึ่ง นะครับสวยๆนะครับ ใน ISUZU D-MAX นะครับ ปี สองพันสิบสอง คันนี้นะครับ อ่านะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกจนะครับ ใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ smooth แบบไหนนะครับลำดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรา ก็ ตัวเกจนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับ หลากหลายหน้านะครับ ตามนี้นะครับ ก็คือสามารถกดนะครับ มีปุ่มอยู่นี้นะครับกดปุ่มกลางนะครับ จะเปลี่ยนหน้าจอได้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็สามารถวัดค่าต่างๆ ได้มีลาดเอียงนะครับของรถนะครับ นะครับ มีหน้าจอกลมแบบนี้นะครับ ดูสปอร์ตสวยงามนะครับ มีค่ารวมให้ สิบสอง ค่าแบบนี้เลยนะครับ ก็คือสามารถที่จะนะครับ ดูค่าต่างๆได้นะครับ กดต่อไปนะครับ เปลี่ยนได้หลายหน้านะครับ กราฟิกครับ มี พี ไอ ดี นะครับอ่ามี test ความเร็ว test เบรกนะครับ สังเกตนะครับ เกจจะใช้งาน smooth นะครับนะครับ ไม่ delay นะครับ แบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ เข็มจะกวาดอย่างนี้เลยนะครับ จะไม่ delay นะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ สวยๆนะครับใน ISUZU D-MAX นะครับคันนี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากติดตั้งนะครับ เกจรุ่น P1 ตัวนี้นะครับ สินค้ารับประกันให้ หนึ่ง ปีนะครับ ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด นะครับ ขับรถมาที่หน้าร้าน OBD SHOP มีบริการติดตั้งให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับ สนใจทักมาได้นะครับ สวัสดีครับ